สุดยอดมาก อืม อืม อืม
อื้อฮือเสียงซูด
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
พบกับช่อง
ครอบครัวตัวกลมลันลาลันลา
ลันลาลันลา ก็สวัสดีนะคะ วันนี้นี่ เราจะมากินเมนูอะไรคะ
วันนี้เรามากินเมนูปีกไก่อบไมโล โอ้โห
โอ้เย
น่ากินจัง
้
นี่ค่ะลูก
<laughs>
ค่ะวันนี้เราก็เป็นปีกไก่เป็นปีกกลางไก่เราเอามาอบใส่
แล้วก็จะมีแตงกวา
แม่ยังพูดไม่จบเลยค่ะลูกใจเย็นๆสิค่ะลูกแล้ว
แล้วก็สาหร่ายค่ะ
<laughs> เออหนูพูดอีกเปล่า
อ่ะ หนูพูดปะหรือให้แม่พูดคะ
<laughs> ไอ้ปีกกลางไก่ค่ะแล้วก็เราเอามาอบโดยใส่ไมโลเป็นส่วนประกอบในการอบ
ยัง
แล้วก็ปรุงใช่ไหมปรุงรสชาติ
ใช่แล้วก็ปรุงรสตามชอบเลยค่ะ
มีไมโลด้วยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็กิน
คือยังไงเหรอคะ ไมโลคืออะไรเหรอคะ
แล้วก็ทานคู่กับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะ
นี่ครับ ไปแล้ว
เย้
ไมโลก็ที่หนูไว้ชงกินร้อนๆไงลูก อันนี้เอามาทำเป็นอาหารเอามาอบกับ
แล้วมันมาทำได้ไง มันจะได้เหรอคะ
ปีกไก่กลางลูก
มันได้เหรอ
นี่ค่ะก็เป็นอย่างนี้ค่ะลูก
ค่ะแล้วก็มาทานกันเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
อืมหนูไม่เคยเห็นมาก่อนแล้วเนี่ย
หนูลองชิมป่ะล่ะคะ
<laughs> ชิมไหม แต่ก็กินกับทานกับข้าวด้วยใช่ไหม
หืม เอาไหม ทานกับข้าวสวยร้อนๆก็คืออร่อยเลยหนูจะลองชิมไหมล่ะลูก
อืม อืม เดี๋ยวเราโรยงาด้วย นี่ครับ แล้วก็กินกับน้ำจิ้ม
ไม่ค่ะ
เอาไหมลองชิมไหม
ก่อนเลยนะครับ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ด
เอาไหม
จะมีความหอมของไมโล
ไม่เอา
อืม
ความหอมความหวานคือว่า
อืม
เป็นไงพ่อ
อืม
เป็นไงคะ
ปีกไก่นิ่ม นุ่ม มันก็มีกลิ่นหอมของไมโล
อืม
ก็จะเป็นรสชาติแบบว่าคล้ายๆไมโลนะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
อืม อืม
อืม
อืม
อร่อย กับน้ำจิ้มซีฟู้ดก็คือเข้านะ อร่อยมาก
อืม
ไก่เปื่อยมาก
อืม อืม
ทานคู่กับข้าวสวยร้อนๆคืออร่อยมากค่ะ
อืมอืม
เอาไหมลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
ผม มีรสชาติของไมโลด้วย อืมซีฟู้ดด้วย อ
อืมื
ม อืม
กระดูกแบบเปื่อยบึ้ดเลยอะ
อืม อืม
อือหือคือ <laughs> หก <laughs> โอ้เปื่อยจริง
อื ม อร่อยยันนิ้วอ่ะ
ๆเปื่อยหลุดนะฮะ
อืม มีรสชาติของไมโลด้วย หอมๆอร่อย อืม
มันก็จะได้ความหวานจากผงไมโล
อืม มีกลิ่นนะกลิ่นแบบกลิ่นไมโลอ่ะ
อืม
อืม
ใช่ป่าวะ
นี่ครับผมจิ้มจิ้มซีฟู้ด
อืม ของลูกกินเลยครับอือหือท่านั่งลูก โอ
อ้ืม
ป้า เต็มเสื้อแม่หมดเลยมั้งลูก
อืม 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 อืม
กระเป๋า
เปื่อยยันกระดูกเลยลูกเอ้ยแม่ เป็นลูกเหมือนแม่แล้ว
โอเคเอาลูกหนูกินดีๆลูก
อืม
ผมนั่งหนูหนูใช้ช้อนส้อม
อีกอีกนิดนึงนี่กระดูกก็เปื่อยกินได้แล้วเนี่ย ดูดปุ๊บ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 อืมแบบ สุดยอดครับจิ้มจิ้มซีฟู้ดสุดยอดมาก อืม อืมอืม
เสียงซูด ซูดคือแบบว่า
อืม
หนูไม่ต้องไก่นะรออร่อยนะ เอาไหมคะลองไหมลองหน่อยไหม
อืม
อะไรอ่ะ
อืม ซีฟู้ดตามอืม อืม จำด้วยแตงกวา และสาหร่าย อืม
หืม หืม
ไม่เกิดใจเลยค่ะ
ค่ะ ของที่หนูนั่งนอนคนเดียว
ครับ จิ้มกับจิ้มซีฟู้ดฉ่ำๆอืม
เสียง
อืม อืม
มือด้วยช้อนด้วย
อืม รสน้ำจิ้มตาม อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดก็เปรี้ยวๆเผ็ดๆแซ่บหลาย อืม อืม
อืม
ครับแล้วก็ราดคนนี้ไปเลยนี่ อืม ราดกันแบบฉ่ำๆ
หนูไม่กินจริงเหรอคะ
อืม
ไม่กินจริงเหรอคะ
อืม อืม
รู้หน่อยพ่อดูดปื้ดดูดปื้ดเลยลูก
อ่ะ
อืมเอาไหม
ไม่เอาค่ะ
แม่แกะเนื้อให้เอาไหม
ไม่เอา
อืม อืม
อืม
อืม อันนี้เราจะอบกับน่องไก่ก็ได้ นะ น่องก็ได้
คือใช้ส่วนไหนก็ได้แล้วแต่เราชอบ
ได้
พ่อเช็ดปากหน่อยค่ะ
อืมขอบคุณค่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวหลังลอง ตีนมั่งตีนไก่ทำได้เปล่าไม่รู้ <laughs> ถ้าทำน่าจะอร่อย ครับอืม อืม อืม
อืมทำไมไก่เผ็ด <laughs> เผ็ดน้ำจิ้มนะ
อืม น้ำจิ้มแซ่บ
อืม
แซ่บมากเลย
เอาพ่อ อืม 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 ไก่คู่ หนูไม่กินจริงเหรอลงหมดแล้วนะคะ
ครับขอ ราดแบบ
ค่ะ
ฉ่ำๆสุด
คุณพ่อห้ามกินชิ้นนี้นะคะ
ๆมาคะ
เพราะว่ามันคือชิ้นสุดท้ายค่ะสุดท้าย
ใช่แล้วนี่สุดท้ายต้องแบบฉ่ำๆแบบ น่ากินอ่ะ
อืม
อืม
คุณพ่อค่ะ
อืม
มีคำถามจะมาถามให้คุณพ่อด้วยนะคะ คุณพ่อนะคะ
อืม
อืม เลอะเทอะมาก
อืม บอกได้คำเดียวว่าอร่อยมาก อืม
อืม
คนไม่ว่าจะคนให้ทุกคนดูได้นะคะดูนะคะ
อืม
คือแท้เพลินมาก ครับ ดุดพืชดุดพูด
สุดยอดเลยอะอร่อย อืมห้านิ้วครบห้านิ้วเลยครับ
มาค่ะลูก
โอเคครับผม วันนี้ก็อร่อยมากเลย
ก็
มีความหอมมีรสชาติของไมโลอร่อยมากเลยครับผม
ก็
อาหารลูกไปแล้วค่ะ
ก็สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ คลิปหน้าเราจะทำเมนูอะไร ก็ฝากรับรับชมคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะคะ แล้วอย่าลืมเออแล้วสามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของพวกเราก็ได้นะคะ และอย่าลืมกดติดตามกด ไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งตุ้งติ้งตุ้งติ้ง
ด้วยนะครับวันนี้ไปกันก่อนนะครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย หัวใจหนึ่งตัวปัง